ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดแหลมสุดให้ดูนะครับ
Okay.
ไงครับได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงฝนตกเลยครับผม นี่นะครับ พอบิดสองตัวช่วยนะครับ สองตัวนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับ ได้ยินไหมครับ เนี่ยครับ เสียงฝนตกแรงๆนะครับผม ตอนนี้ก็กลางวันอยู่นะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงฝนตกได้ โอ้ไม่ธรรมดา สวีดัสสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับมันแฮง channel นะครับ วันนี้เราจะพามาแก้ซ่าปรีริชาร์ดตัวนี้นะครับผม ปรีเจ้าปัญหานะครับ
Okay.
ปรีซ่านะครับ วันนี้ช่างหล่อเป็นพิเศษครับวันนี้ ปรีตัวนี้นะครับ ปรีเจ้าปัญหานะครับ ซ่านะครับ ชอบซ่าครับผม ซ่ามาก ซ่านักเหลือนะครับ เดี๋ยวอยู่กับผมครับ ผมจะกำหลาบให้หมดเลย รับรองว่าหายซ่าแน่นอนครับตัวนี้ ซ่าดีนัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมครับ เดี๋ยวเจอผม ครับผม จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม มันแฮง channel ไป เราจะมาแก้ซ่าปรีริชาร์ดตัวนี้กันนะครับ ปรีริชาร์ดตัวนี้นะครับ รุ่นนะครับ อาร์ เอ สามศูนย์ห้า ตัวนี้ซ่ามากเลยนะครับผม ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดแหลมสุดให้ดูนะครับ ไงครับได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงฝนตกเลยครับผม นี่นะครับ โอ้เสียงแหลมทุเรศมาก ปุ่นครับ อยากใหญ่ นี่นะครับผม พอบิดสองตัวช่วยนะครับ สองตัวนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับ ดูดูดูนะครับ ได้ยินไหมครับ เนี่ยครับ เสียงฝนตกแรงๆนะครับผม ตอนนี้ก็กลางวันอยู่นะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงฝนตกได้ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ตัวนี้ ซ่าหนักซ่าแรงมากเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ซ่าปรีตัวนี้นะครับ พอแก้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ on เครื่องเครื่องเสียงมาปุ๊บเนี่ย เสียงซ่าแบบเนี้ยที่เราได้ยินเนี่ย ก็จะไม่มีเลยนะครับ ก็จะหายไปเลย นะครับผม พอเราบิดแหลมสุดปุ๊บก็จะไม่มีเสียงซ่าแบบแบบนี้ด้วยนะครับ เสียงซ่าก็จะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ
ในยุคไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไป
ใช้งานปกตินะครับ แต่ว่ามีเสียงซ่า เพราะว่ารุ่นเนี้ยซ่าทุกตัวครับผมริชาร์ดเนี่ย ตัวนี้รับแก้อยู่นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าท่านใดใช้ริชาร์ดใช้ Formula X ตองแปดอยู่นะครับ ที่มันมีเสียงซ่า เสียงฝนตกแบบนี้ก็ส่งมาแก้ได้นะครับ รับแก้อยู่นะครับผม ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งกลับด้วยนะครับเนี่ยราคาเนี้ย แต่ถ้าเป็นวงจรแบบง่ายๆ เป็นปิ้นหน้าเดียว เป็นวงจรแบบจีนๆนะครับ ไอตัวนั้นทำเริ่มต้นที่สามร้อยนะครับ เริ่มต้นที่สามร้อยไม่รวมส่งนะครับผม ค่าส่งต่างหากนะครับ ไอตัวนี้เป็นซับรวมนะครับ เพราะว่าเปิดซับเนี่ยไม่ดังนะครับผม เปิดซับไม่ดัง เพราะว่าเราต้องเปิดที่ที่ volume หลักก่อนนะครับ
นะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สู้คือไผ
ซับ sub ถึงจะมานะครับผม คราวนี้มันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยเขา เขาเร่งตัวนี้เพิ่มเนี่ยเบสมาก็จริงแต่กลางมันเยอะนะครับ ผมก็จะทำการแยก sub ให้ด้วยนะครับผมก็คือว่าปิดเปิด volume sub ปุ๊บเนี่ยนะครับ sub ก็จะมาเลยนะครับ sub ก็จะมาเลย ก็จะตัดออกจาก volume ตัวนี้นะครับ จะไม่ได้คุมด้วย master แล้วนะครับ เอา volume ใคร volume มันเลยนะครับ คือแยก sub อิสระนะครับผม ก็จะเล่นแบบว่าหมุนปุ๊บก็มาเลยนะครับผมหมุนแล้วก็มาเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถทำตัวนี้ได้หรือเปล่า จะแก้ได้ไหมจะแก้หายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าท่านผู้ชมครับ หรือว่าท่านผู้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับ แก้ซ่าปรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับผม ไป อ่ามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ บิดแหลมสุดเลยนะครับผม อ่าไม่มีเสียงซ่าแล้วแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยบิดปุ๊บเนี่ยมันจะมาตามมือหมุนเลยนะครับแค่เราบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะซีดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีซ่าแล้วครับผม
Okay.
หายซ่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ สนใจส่งทำได้เลย แล้วก็ต้นคลิปนะครับ พอเราบิดตรงนี้นะครับ มันจะมีเสียงเหมือนเสียงฝนตกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมเสียงฝนตกนะครับ หายซ่าแน่นอน นี่นะครับนะครับ เราฟังเสียงกันครับ
แล้วสองเราแยกทางนางเอ้ยนางน้องบ่ต้องเศร้า
แหลมก็ปรับได้ปกติครับ
เลิกกับเจ้าคิดว่าพี่ทำถูกถึงหัวใจนั้นยัง
นะครับ ใช้งานปกติครับผม
แก่เมียและลูกจึงถอนตัวจากเธอ
ใช้งานปกติครับปกติ
บางคือเพอละปันเห็นคือเก่าบางคือเพอปันเห็นคือเก่าบางมือกะเศร้าคิดน้ำเจ้าสุญญา
ตอนนี้ก็แยก sub อิสระด้วยด้วยนะครับ ตอนนี้ตัดออกจาก volume หลักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บิดก็มาเลยครับ sub ก็มาเลยครับ volume ใคร volume มันนะครับ เล่นง่ายคุมง่ายขึ้นครับ แยก sub อิสระนะครับ
ปิดแล้วตำนานของบักจอกน้อย
โอเคครับ หายซ่าแล้วนะครับผมสำหรับการแก้ซ่านะครับ Richard ตัวนี้ อ่าครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทำการแก้ไขวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันว่าจะหายซ่าหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสิ่งที่ทำไปนะครับ แล้วก็นี่ครับผม อันนี้ให้ดูแค่นี้พอนะครับผมเพราะว่าเป็นวงจรนะครับ เป็นสูตรที่ใช้ในการทำมาหากินอยู่นะครับผม ก็จะให้ดูแค่นี้พอนะครับ ว่าหลักการทำเนี่ยผมทำอย่างนี้ครับ ไว้ใต้ปริ้น ข้างบนนี้จะเป็นแบบว่าดูเหมือนเดิมๆครับผม นี่ให้ดูนิดนึงครับผม ให้เปิดหมดไม่ได้ครับผมเพราะว่าหวงอยู่นะครับ เป็นวงจรที่ใช้ในการทำมาหากินอยู่นะครับ ในการแก้ซ่าปรี Richard ตัวนี้ ถ้าใครอยากได้สูตรนี้นะครับ ผมเอาไปแก้ซ่านะครับ เอาไปรับงานเนี่ย สูตรนี้ขายอยู่ สามพัน นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม อ่านี่นะครับผมก็คือหน้าตานะครับไส้ในของ Richard รุ่นนี้นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น อาร์ เอ สามศูนย์ห้า นะครับ หรือจะเป็นรุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แปดแปดแปด ทำได้หมดครับผมแก้ซ่านะครับ Richard เนี่ยจะมีหลายรุ่นครับมีหนึ่งศูนย์หนึ่งมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีตองหนึ่งนะครับ ทุกซีรีส์มันนะครับแก้ได้อยู่ถ้าใครอยากแก้ก็ส่งมาแก้ได้นะครับผม นี่นะครับหน้าตามันอะไรค่อนข้างดีครับผมแจ่มเลย Richard เป็นปรีแบรนด์หนึ่งที่ หายากอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับของเก่าเก็บเนี่ยใครมีก็เก็บไว้ครับผมไม่ต้องไปปล่อยนะครับหาซื้อยากเดี๋ยวนี้ ส่วนมากมีแต่ของจีนเยอะของพวกใหม่ๆเสียงก็ไม่ดีเท่าตัวเก่าครับผมจากประสบการณ์ที่เคยฟังมานะครับไอ้รุ่นเก่าที่ว่าสิบกว่าปีแล้วแหละโอ้เสียงมันอย่างแจ่มเลยครับผมหวานย้อยเลยนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยอ่า ก็เสียงดีอยู่เหมือนกันแต่ผมว่าไอ้ตัวเก่าล็อตแรกๆแบบมันเสียงดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการแก้นะครับตัวนี้ที่ว่าที่บอกว่าเอาห้าร้อยเนี่ยเพราะมันยากมันเป็นปริ้นสองหน้าครับมันมีลายเส้นข้างตรงนี้อีก แล้วก็มีลายเส้นใต้ปริ้นอีกด้วยอ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับนะครับ ข้างล่างก็มี ลายเส้นอีกมีลายปริ้นอีกเนี่ยนะครับปริ้นด้านที่หนึ่งเนี่ยลายเส้นเนี่ยด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองก็จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนอย่างนี้ นี่แหละครับเขาเรียกปริ้นสองหน้ามันจะทำยากเพราะว่ามันเราไล่วงจรมาข้างล่างปุ๊บมุดขึ้นมาข้างบนไล่จากข้างบนเสร็จมุดลงไปข้างล่างนะครับมุดไปมุดมาอยู่นี่แหละครับ ความยากของมัน เราใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับ ก็จะคิดห้าร้อยบาทนะครับผมถือว่าไม่แพงนะผมว่ารวมส่งกลับด้วยนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากจะส่งมาโมก็ส่งมาโมได้เลยเดี๋ยวจะมี ช่องทางการติดต่อนะครับไว้อยู่ใต้คลิปเนี่ยให้เรากดใต้คลิปเนี่ยไอ้ตรงสามเหลี่ยมๆเนี่ยกดปุ๊บคำอธิบายคลิปแบบมันจะมีลิงก์ไลน์แล้วก็มีเบอร์โทรผมก็ติดต่อมาได้นะครับผม add ไลน์ทักแชท add ไลน์มาคุยกันบอกช่างผมมีปรีตัวนี้อยากจะส่งแก้ซ่าหน่อยก็ ทักไลน์มาเลยกดลิงก์ไลน์มาแล้วก็เราก็จะมีเบอร์โทรให้ด้วยนะเบอร์โทรก็ถ้าใครแบบเล่นไลน์ไม่เป็นก็จดเบอร์โทรเอาแล้วก็โทรมาอ่าคุยกันเสร็จผมก็จะส่งที่อยู่ให้ส่งอะไรให้ก็ส่งมาทำพอทำเสร็จปุ๊บ ผมก็จะส่งคลิปให้ดูว่าอ่าทำเสร็จแล้วนะแก้ซ่าเสร็จแล้วผมก็จะส่งบัญชีให้อ่าคุณลูกค้าก็โอนเงินมาหาผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ผมก็ส่งของให้ก็จบนะครับอ่าเดี๋ยวขอเสริมอีกสักเล็กน้อยนะครับผม ปรีเนี่ยเราแก้ซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับบิดแหลมสุดเนี่ยมันไม่ซ่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราแก้แล้วเรียบร้อยแต่ถ้าลูกค้านะครับเอาไปใส่ในรถแล้วเนี่ยนะครับต่อสายเรียบร้อยแล้วเปิดใช้งานแล้วเนี่ย แล้วมันยังมีเสียงซ่าน้อยๆอยู่นะครับผมอันนั้นท่านไม่ต้องไปตกใจนะครับมันไม่ได้ซ่าที่ปรีครับอันนี้มันจะมีซ่าแบบนิดๆนะอันนั้นซ่ามาจาก power amp นะครับผม power amp เนี่ยมีต้นกำเนิดหลายหลายอย่างหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นเพราะสายสัญญาณที่เราเดินมาเนี่ย มันใกล้กับสายแบตเตอรี่มันก็ทำให้ซ่าให้ฮัมเหมือนกันนะครับ เสียงมันจะฮัมฮัมซ่าซ่าแล้วก็สองสายสัญญาณไม่ได้มาตรฐานนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ซ่าไม่ได้ซ่าที่ปรีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องโทษปรีเลยนะครับผมถ้าอยากรู้นะครับให้เราปลดสายออกให้หมดเลยนะครับผม ปลดออกให้หมดเลยครับผมปลดสายเฉพาะสายเสียงกลางนะครับ front กับ rear เนี่ยปลดออกเลยนะครับ ปลดเสร็จปุ๊บก็คือปรีเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่าเราปลดออกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องโทษปรีแล้วเพราะว่าเราปลดแล้วเนาะ แต่ power ที่เรา on เครื่องอยู่เนี่ยที่เรา on เครื่องเปิดเครื่องอยู่เนี่ย มันก็ยังมีซ่าแบบซีดแต่เป็นซีดน้อยๆนะครับผมอันนั้นคือซ่ามาจาก power amp นะครับผมไม่ได้ซ่าที่ปรีนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับผมแอมมันก็จะมีซ่าเล็กน้อยแหละครับผมเพราะว่า มันก็ต้องมีซ่าบ้างนะครับจะให้มันเงียบเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ power class A ถ้าเป็น power class A เนี่ยใช่ เปิดเครื่องเนี่ยมันจะไม่ซ่านะครับเพราะว่ามันเป็น class A class A จะ มีเสียงก็ต่อเมื่อมีสัญญาณเข้านะครับแต่ class เอ บี เนี่ยว่าว่าแต่เปิดเครื่องเนี่ยครับมันก็จะมีซีดเล็กน้อยก็คือว่ามันพร้อมที่จะทำงานเสมอต่อเนื่องนะครับผมแต่ข้อเสียของ class A ที่เขาไม่เอามาใช้ก็คือว่าความร้อนมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเอามาเปิดในรถเรามันไม่ค่อยเหมาะนะครับผม ถ้าเกิดว่าเปิดดังๆเปิดอะไรเนี่ยให้ใช้เป็น เอ บี นะครับ แอม เอ บี เนี่ยจะเหมาะสำหรับเปิดดังเปิดยาวเนี่ยเพราะว่าความร้อนมันไม่มันไม่มันไม่ร้อนเท่า class A class A เนี่ยความร้อนมันจะร้อนกว่านะครับผมร้อนกว่ามันจะเหมาะสำหรับงาน high-end นะครับ class A เนี่ยพวก Bostwick พวกอะไรที่เป็น class A class A แท้นะครับตัวละ แปดเก้าพัน นะครับ มันจะเป็น high-end high-end แท้นะครับเวลาฟังเสียงเนี่ยมันจะเน้นรายละเอียดไม่คือแบบคือแบบว่าไม่ได้เน้นดังนะครับคือเน้นเพราะเน้นรายละเอียดคือแบบฟังแล้วมีสาระอะไรประมาณนี้ครับผมฟังแล้วมีสาระไม่ใช่ว่าดังอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่า class เอ บี ก็ดีไหมดีเช่นกันครับผมราคาถูกดี เจ็ดแปดร้อย ตามท้องตลาดเยอะแยะครับผม อันนี้ก็ หลักๆก็ประเด็นก็คือให้ให้ดูปรีกับแอมเนี่ยแหละครับบางทีแก้เสร็จแล้วไปต่อใส่รถบอกว่าช่างมันยังซ่าอยู่เลยอะไรเงี้ย อันนี้ต้องบอกกันว่ามันอาจจะมาซ่าที่ power amp ก็ได้นะครับซ่าจาก power amp ก็ได้เป็นได้เหมือนกัน บางที power amp ของเราเนี่ยเราหมุนเกณฑ์ตรงเนี้ยครับอันนี้ผมตั้งไว้เที่ยงนะครับบางคนเนี่ยเขาแบบหมุนสุดไงเออมันก็เลยซ่าอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน นะครับผม ก็ซ่ามาจากแอมนี่แหละแต่ปรีมันไม่ซ่าหรอก เพราะว่าปรีตอนแรกที่มันซ่าน่ะแค่เปิดเครื่องมาน่ะมันก็ซ่าแบบเห็นชัดเจนเลยอ่ะซ่ามาก นะครับแค่บิดแหลมเนี่ยยิ่งซ่ากว่าเดิมแต่อันนี้เราแก้แล้วเนี่ยเราต่อ ระบบต่ออะไรเรียบร้อยแล้วเปิดเครื่องมามันก็จะมีซีดเล็กๆแต่ว่าซีดอันนั้นอ่ะมันไม่ใช่ซีดที่ปรีนะมันซีดที่ power ครับแต่ปรีน่ะแก้ได้หายร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับไม่ต้องห่วง รับรองนะครับบอกเลยว่าแก้แล้วเนี่ยดีกว่าเก่าแน่นอนถ้าไม่ดีกว่าเก่าไม่ไม่แก้หรอกครับ แก้แล้วหายซ่า ไม่รำคาญไม่รำคาญเสียงซีดนะครับ แล้วก็ไม่แสบหูไม่ซ่าไม่ พูดพูดง่ายๆดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับแก้แล้วเนี่ย แก้แล้วหายซ่ารู้สึกว่าฟังแล้วมัน ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แน่นอนนะครับผม อ่าครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแก้ซ่าปรีริชาร์ดตัวนี้นะครับ ปรีตัวนี้ก็ได้ทำการนะครับ แก้ซ่านะครับ แล้วก็แยก sub อิสระนะครับผมก็แก้ซ่าแล้วหายซ่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมตัวนี้นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งบประมาณอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมส่งกลับ ถ้าท่านใดที่มีปรีซ่าซ่าๆแบบนี้นะครับ อยากจะแก้ซ่าก็ส่งให้ทางเราแก้ได้เลยนะครับผมงบประมาณห้าร้อยบาทนะครับ สนใจก็ทักแชท add ไลน์นะครับ มาคุยกันเดี๋ยวทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ที่ใต้คลิปนี้แหละ เดี๋ยวกดดูแล้วจะเห็นเลยนะครับผม อ่าก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับ กับการพามาแก้ซ่านะครับ ปรีริชาร์ดตัวนี้ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่างนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ก็ ขอรบกวนด้วยนะครับผมรบกวนเอามืออันน้อยๆนิ้วโป้อันน้อยๆของท่านนะครับผมช่วยไปแตะคำว่าติดตามให้หน่อยนะครับผม นะครับกดติดตามช่องนี้นะครับ หรือกด Subscribe นั่นเองนะครับผม ก็อยากจะให้ช่องนี้มีคนติดตามเยอะๆนะครับ เราจะได้รู้วิธีการแก้ซ่าปรีตัวนี้กันนะครับครับผม ก็ช่องนี้ก็ทำไปหลายอย่างนะครับ สอนแก้ซ่าด้วยนะครับ แล้วก็สอนทำคอร์ส sub bass ด้วยก็ลงไปก็มีคนดูเยอะผมก็ดีใจนะครับ ที่ทำแล้วยังมีคนดูนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมสาระและประโยชน์ดีๆในช่องนี้ก็ยังมีอีกเยอะนะครับผม นะครับ ก็รบกวนนะครับ เอามือนิ้วโป้อันน้อยๆนะครับ แตะลงไปที่ Subscribe ให้หน่อยนะครับผม อยากให้มีคนติดตามเยอะๆครับผมนะครับ แค่มีแค่กด Subscribe ให้ผมผมก็ sub หนึ่งสอง sub ผมก็เออก็ดีใจแล้วนะครับ ช่างก็ดีใจแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผม ตอนนี้ยอด sub ก็ได้ ห้าพัน แล้วนะครับ ห้าพัน กว่าแล้วก็ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ กด Subscribe ให้ ขอขอบคุณนิ้วโป้อันน้อยๆนะครับของท่านนะครับที่กรุณานะครับไปกดตรงปุ่มติดตามช่องนี้นะครับ ก็ขอบขอขอบคุณมากเลยนะครับผม มันแฮง channel ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ดีใจครับผมได้ ห้าพัน แล้วก็ อยากได้อีก ห้าพัน ครับผมอยากได้อีก ห้าพัน ก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกดให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผมก็จะตั้งใจทำครับ จะทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้ ห้าพัน แล้วก็ ขออีกนะครับ ขออีก เก้าหมื่นห้าพัน sub นะครับ <laughs> พยายามอยากได้ให้มันถึงแสนไวๆอยู่เหมือนกันนะครับ อยากรู้ว่าได้ถึงแสนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ จะทำไปเรื่อยๆครับผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับจากกี่เดือนกี่ปีก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็เข้ามาดูช่องของผมนะครับผมกับช่องมันแฮง channel นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมจะพาไปทำอะไรก็ฝากติดตามได้เลยนะครับผมกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม